พามาชมห้องชุดใหม่จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องนี้อาคาร 19 ชั้น 1 ตกแต่งรีโนเวทใหม่ทั้งห้องนะครับเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทุกชิ้น วันนี้เราจะพามาชมกันแบบ Exclusive เลย ห้องแรกครับห้องนั่งเล่นครับ มีม่าน มีโซฟา มีพรมปูพื้นให้แบบนี้ทำพื้นใหม่ ที่สำคัญมีสมาร์ททีวีดู YouTube Netflix ได้เช่นเดิม ห้องของเรานะฮะเตรียมพร้อมไว้ให้แบบนี้เลย หลังจากห้องนั่งเล่นก็จะแพนกล้องไปก็จะเห็นห้องทานข้าวห้องเขียนหนังสือนะครับ เปิดประตูหน้าเข้ามาก็จะเห็นแบบนี้ มีโต๊ะให้มีเก้าอี้ให้ที่สำคัญมีตู้เย็นนะครับ 5.5 คิวยี่ห้อไฮเซนสีดำด้วยนะครับห้องนี้ แพนกล้องไปก็จะเจอกับนะฮะหน้าห้องน้ำเป็นตู้กระจก เปิดประตูไปข้างๆ ก็จะเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนขนาด 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับ มีเตียงเหล็ก 5 ฟุต มีที่นอนสปริง มีแอร์ smart inverter เย็นฉ่ำทั้งห้องแถมประหยัดไฟแบบนี้ด้วยนะครับ ในห้องก็ทำพื้นให้ใหม่เช่นเดียวกัน มีม่านกัน UV มีตู้เสื้อผ้าให้แบบนี้ครับ ห้องนี้บอกแล้วว่าใหม่และสวยจริงๆนะครับ ถัดจากห้องนอนนะครับ เราจะไปดูต่อข้างนอก เปิดประตูออกไปจากห้องนอนก็จะเจอห้องทานข้าว ห้องเขียนหนังสือเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูห้องโดยรวมนะครับ แผนไปทางด้านนี้ก็จะเจออีกห้องหนึ่งก็คือห้องน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งห้องน้ำก็กว้างสะอาดสะอ้านนะครับทำพื้นให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่แคบเลยมีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้านะครับ มีฝักบัวมี shower ให้แบบนี้ครับ ห้องนี้ครับอยู่อาคาร 19 ชั้น 1 บ้านเอื้ออาทรหัวหิน 3 นะครับ เปิดประตูหลังออกไปก็จะปูกระเบื้องให้แบบนี้ มีหน้าต่างนะครับ เหล็กดัดมุ้งลวด มีซิงค์ล้างจานให้แบบนี้ที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้องชุดจากเพจซื้อขายให้เช่า บ้านเอื้ออาทรหัวหิน ห้องชุดสวยๆ ตกแต่งใหม่แบบนี้ จะซื้ออยู่เองก็ได้ จะซื้อปล่อยเช่าทำธุรกิจห้องเช่าก็ดีครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ กับห้องชุดสวยๆ แบบนี้ของเราครับ ขอบคุณครับ